โอมชานติวันนี้วันที่
Om Shanti. Today
5 เดือนธันวาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้
and we shall in
ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
the more
อัญมณีแห่งความรู้ที่ลูกบริจาคได้มากเท่าไหร่
your
คลังสมบัติของลูกนั้นก็จะเต็มมากตามนั้น
churning of the ocean
การ ตึกตรองมหาสมุทรของความรู้ของลูกนั้นก็จะต่อเนื่องแล้วลูกก็จะสามารถซึมซับอัญมณีได้ดี
From today's
คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือสัญลักษณ์ของดวงวิญญาณ
don't have
ผู้ที่ไม่มีความสุขอันไม่มีขีดจำกัดอยู่ในโชคของเขา
What are
อะไรคือสัญลักษณ์ของดวงญาณผู้ที่ไม่มีความสุขอันไม่มีขีดจำกัดอยู่ในโชคของเขาคำตอบ
listen to this,
พวกเขาฟังความรู้นี้แต่พวกเขาเป็นเหมือนกับหม้อที่คว่ำ ไม่มีสิ่งใดอยู่ในสติปัญญาของเขา พวกเขาสรรเสริญความรู้นี้และก็พูดว่ามันดีมันดี พวกเขาเห็นด้วยว่ามันควรจะถูกให้กับทุกๆคน และหนทางนี้นั้นดีมากๆแต่ตัวเขาเองไม่ได้ทำตามหนทางนี้ด้วยตัวเอง บาบาพูดว่านั่นก็เป็นโชคของเขา มันเป็นหน้าที่ของลูกๆที่จะทำงานรับใช้ ให้ถ่ายทอด
Relate this
สิ่งนี้นั้นให้กับคนเป็นพันๆอย่างน้อยประชากรก็จะถูกสร้างขึ้นมาจงเพียรพยายามในหนทางเดียวกันกับที่แม่และพ่อทำ
father.
บาบาพูดว่าจงเพียรพยายามในหนทางเดียวกันกับที่แม่และพ่อทำและรับ
The mother and father and take
มรดกของลูกจากพ่ออันไม่มีขีดจำกัด
father.
ให้ซึมซับความรู้แล้วเพียรทำให้คนอื่นทัดเทียมอยู่กับลูก
Yourself.
อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆบาบา
They say
พูดว่าพวกเขานั้นให้คำแนะนำกับคนอื่นๆให้ฟังความรู้แต่ชีวิตของเขานั้นไม่ได้ทำตาม เพราะสาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกเพื่อที่จะได้รับมรดกเต็มๆของลูกจากพ่อ
From the father.
จงมาเป็นผู้ที่อ่อนหวานอย่างสุดซึ้งและก็เต็มไปด้วยคุณธรรมทั้งหมด อย่าได้แตะต้องมรดกของมายา จุดที่สองให้ซึมซับความรู้แล้วก็ทำงานรับใช้ด้วยความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณ เพื่อที่จะได้รับ
Claim
ความสุขอันไม่มีขีดจำกัด จงเอาคำแนะนำทั้งหลายที่พ่อได้ให้แล้วก็ทำตาม พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างไม่สั่นคลอน ท่ามกลางการผันผวนแล้วรักษาตัวลูกเองให้ปลอดภัยจากเงาของมายาโดยการใส่ใจ สามขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างไม่สั่นคลอน
Unchangeable
ท่ามกลางการผันผวน
people.
และรักษาตัวลูกเองให้ปลอดภัยจากเงาของมายาโดยการใส่ใจ ปัจจุบันนี้พลังทาโมปทานของวัตถุธาตุ
At present, when Maya
และพลัง
subtle
ที่ละเอียดอ่อนของสามัญสำนึกที่สูงสักของมายากำลังทำงานของมันอย่างรวดเร็ว
drawing Baba has mentioned
บาบาบอกว่า
present,
ปัจจุบันนี้พลังของวัตถุธาตุและพลัง
subtle power
ของสามัญสำนึกอันสูงสักที่ละเอียดอ่อนของมายากำลังทำงานของมันอย่างรวดเร็ว
can know the
ลูกๆสามารถที่จะรู้จักรูปแบบที่น่ากลัวของวัตถุธาตุ
but they are deceived
แต่พวกเขาถูกหลอกลวงในการรู้จักรูปแบบที่ละเอียดอ่อนมากๆของมายา
May
นี่ก็เป็นเพราะว่ามายา
something
ทำให้พวกเขามีประสบการณ์บางสิ่งที่ผิดๆว่าเป็นถูก
power of realization
เธอจะจบสิ้น
makes you
พลังการตระหนักรู้ของลูกแล้วทำให้ลูก
true.
นั้นฉลาดในการพิสูจน์บางสิ่งที่ผิดๆว่าเป็นถูก เพราะฉะนั้นจงขีดเส้นใต้คำว่าใส่ใจ
Keep yourself and you
แล้วจงรักษาตัวลูกเองให้ปลอดภัยจากมายาแล้วคงอยู่อย่างไม่สั่นคลอนท่ามกลางการผันผวน
zeal and
คติพจน์ในวันนี้ขอให้มีความจริงจังและกระตือรือร้นในทุกทุกความคิดของลูก แล้วความสำเร็จในความคิดของลูกก็จะได้รับการรับรอง ให้มีความจริงจังและกระตือรือร้นอยู่ในทุกความคิด และความสำเร็จในความคิดของลูกก็จะได้รับการรับรอง อัจฉะโอมชานติ